สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน The Happiness Advantage คุณคิดว่าระหว่างความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกใบนี้ตอบว่าความสำเร็จ ถ้าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมา ผู้คนจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อวิ่งตามความสำเร็จอย่างไม่ลดละ น่าเสียดายที่สุดท้ายนั่นเป็นการวิ่งที่ไม่มีวันถึงเส้นชัย เพราะแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็อาจหาความสุขไม่เจอ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาร่วมค้นหาคำตอบในความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน หนังสือจิตวิทยาเล่มดังที่จะพาทุกคนไปสำรวจต้นกำเนิดที่แท้จริงของความสุขและความสำเร็จ ผ่านงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบันชั้นนำอีกมากมาย พร้อมทั้งแนะนำว่าคุณควรตั้งเป้าหมายการทำงานและใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อให้พบกับความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงค่ะ เจ็ด หลักการเพื่อความสำเร็จและความสุข หลักการที่หนึ่ง กลยุทธ์สุขไว้ก่อน กลยุทธ์สุขไว้ก่อนมันคือการทำให้เรามีความสุขตลอดการทำงานหรือตลอดกิจกรรมของเรา โดยประโยชน์จากความสุข ผู้เขียนได้กล่าวไปว่ามันจะเพิ่มความสามารถในการทำงานของคุณได้มาก ข้อนี้นะคะเป็นการเสนอกิจกรรมที่สามารถเพิ่มความสุขให้กับเราในชีวิตประจำวัน และประโยชน์ของแต่ละวิธีที่ได้รับการพิสูจน์จากวิทยาศาสตร์ อีกมากมายเลยนะคะว่ากิจกรรมดังต่อไปนี้จะช่วยเพิ่มความสุขได้ ตัวอย่างเช่นการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นประจำช่วยเพิ่มระดับความสุขลดความเครียดได้ หรือจะเป็นการค้นหาสิ่งที่ตั้งตารอ การศึกษาค้นพบว่าการได้ดูหนังที่เราตั้งตารอทำให้ฮอร์โมนเอนโดรฟิน ฮอร์โมนความสุข เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าคุณต้องการเพิ่มความสุข การนึกถึงรางวัลที่จะได้ในอนาคต ซึ่งกระตุ้นศูนย์กลางความสุขของสมองเหมือนได้รับรางวัลนั้นจริงๆค่ะ หรืออีกอย่างจะเป็นการทำความดีด้วยความตั้งใจ การทำสิ่งต่างๆเพื่อเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหรือคนแปลกหน้า ทำให้เราคลายความเครียดได้และทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นด้วยค่ะ หลักการที่สอง คานและจุดหมุน ความสุขไม่ได้หมายถึงการโกหกตัวเองหรือเพิกเฉยต่อเรื่องแย่ๆนะคะ แต่มันหมายถึงการปรับสมองให้มองเห็นวิธีที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามสถานการณ์ต่างๆได้ ความสามารถในการเพิ่มศักยภาพของตัวเองให้ถึงขีดสุดขึ้นอยู่กับสองสิ่งนี้ค่ะ คือหนึ่ง ความยาวของคาน เปรียบเสมือนความเชื่อว่าเรามีศักยภาพและความสามารถมากแค่ไหน สอง ตำแหน่งจุดหมุน เปรียบเสมือนวิธีคิดที่เป็นต้นกำเนิดของการเปลี่ยนแปลง เราสามารถใช้คานและจุดหมุนเพื่อค้นหาสิ่งที่ใจเราเรียกร้องได้ค่ะ อธิบายง่ายๆนะคะ คือเราสามารถสร้างความหมายใหม่ๆให้กับงานหรือกิจกรรมของเราได้เสมอ ถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงงานที่ต้องทำในแต่ละวันได้ ให้ลองถามตัวเองดูว่างานเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกมีความหมายหรือมีความสุขบ้างหรือเปล่า กลยุทธ์ที่สาม ปรากฏการณ์เตทริส เตทริสนะคะ เป็นเกม และผู้แต่งเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่นหรือผ่านตามาบ้างนะคะ วิธีเล่นเกมคือจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมรูปร่างที่ไม่เหมือนกัน คนละสีหล่นลงมาและคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้บล็อกมันสามารถต่อกันได้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าและสีเดียวกัน คุณถึงจะได้คะแนนนะคะ แล้วเกมเนี้ยมันมีผลยังไงต่อความสุขของเรา คำถามคือเรา เราจะนำปรากฏการณ์เตทริสมาใช้ในการทำงานหรือใช้ชีวิตได้ยังไงนะคะ คำตอบก็คือมันทำให้เรามองเห็นโอกาสดีๆมากขึ้นนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆว่าเราจะฝึกสมองให้มองหาสิ่งดีๆ อย่างโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ประโยชน์จากกลยุทธ์สุขไว้ก่อนนั่นเอง กลยุทธ์ที่สี่ค่ะ การล้มเพื่อก้าวหน้า เราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องเลวร้ายเพื่อสร้างแรงเหวี่ยงที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าได้ยังไง ครั้งต่อไปถ้าคุณรู้สึกสิ้นหวังเพราะปัญหาใหญ่ในหน้าที่การงาน ทำผลงานได้ไม่ดีหรือเสียใจกับเรื่องต่างๆในชีวิตส่วนตัวนะคะ จงจำไว้ว่ายังมีเส้นทางที่สาม ซึ่งจะพาคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้นเสมอ หน้าที่เดียวของคุณนะคะ คือการหาเส้นทางนั้นให้เจอเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้หมายถึงการไม่เคยล้ม แต่หมายถึงการใช้สิ่งแย่ๆในการฉุดให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้านั่นเองค่ะ กลยุทธ์ที่ห้า วงกลมโซโร ทำไมการให้ความสำคัญกับเป้าหมายเล็กๆที่เราจัดการได้ จึงช่วยขยายขอบเขตความสามารถของเราได้ โซโรในที่นี้นะคะ คือฮีโร่อมตะที่โด่งดังในหนังสือละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์ต่างประเทศ เขาจะตระเวนออกสู้แทนคนที่ไม่สามารถต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองได้ คล้ายๆแบทแมนค่ะ แล้วที่มาของวงกลมโซโรมาได้ยังไงนะคะ ตอนที่โซโรต้องฝึกฝนวิชาเพื่อเป็นฮีโร่ แน่นอนนะคะ เขาก็ต้องมีอาจารย์เป็นผู้ฝึกสอนอยู่แล้ว แต่โซโรเนี่ยก็ไม่สามารถฝึกฝนทักษะนั้นได้สักที อาจารย์ก็เลยจำกัดพื้นที่ให้เป็นวงกลมเล็กๆ ในการฝึกฝนของโซโรค่ะ โดยให้ฝึกฝนภายในวงกลม และห้ามออกจากวงกลมจนกว่าจะฝึกทักษะอย่างหนึ่งจนเก่ง เมื่อเขาเก่งแล้วอาจารย์ก็ขยายวงกลมให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามฝีมือของเขา จนในที่สุดนะคะ เขาก็ทำเป้าหมายใหญ่ได้อย่างการเป็นฮีโร่ พยุงความยุติธรรมนั่นเอง ถ้าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่ที่เราใฝ่ฝันนะคะ จงวาดวงกลมให้เราสามารถควบคุมมันได้ และพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นด้วยการทุ่มเทพยายาม แต่อย่าลืมว่าวงกลมเล็กๆที่จะพาเราไปสู่วงกลมใหญ่นั้น ภายในนั้นก็มีความสุขเช่นกันค่ะ แต่อาจแตกต่างกันแล้วแต่ขนาดของวงกลมนะคะ จงมีความสุขให้ได้มากที่สุดในแต่ละวงกลมที่เราอยู่ค่ะ หลักการข้อที่หก กฎ ยี่สิบ วินาที มาทิ้งนิสัยแย่ๆ แล้วมาทำนิสัยที่ดีด้วยการลดอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงให้เหลือน้อยที่สุดกันค่ะ คุณแค่ต้องใช้เวลาในการเริ่มต้นกิจกรรมให้น้อยกว่า ยี่สิบ วินาที และคุณจะเริ่มกิจกรรมที่ดีได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ถ้าทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยไม่อยากทำไม่อยากออกไปวิ่งไม่อยากทำงานนะคะ สมมติว่าคุณอยากจะออกไปวิ่งให้ได้ในตอนเช้า คุณก็แค่ใส่ชุดวิ่ง ใส่ชุดวิ่งนอนตอนนอนเลยค่ะ และตั้งใจไว้ว่าตอนเช้าจะตื่นไปวิ่ง และพลังงานเดียวที่คุณจะใช้คือการสวมรองเท้า ส่วนนิสัยที่ไม่ดีอย่างเช่นการติดเกม ถ้าคุณอยากเลิกเล่นเกมให้น้อยลงและไปวิ่งแทน คุณก็แค่ลบเกมนั้นออกจากคอมไปเลยค่ะ แล้วตั้งกฎว่าถ้าอยากเล่นคุณก็ต้องโหลดใหม่เท่านั้นเอง หลักการข้อสุดท้ายการลงทุนทางสังคม ทำไมแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับคุณคะ การลงทุนทางสังคมมีส่วนช่วยให้ความเครียดลดลงด้วยค่ะ งานวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นแต่ละครั้งในระหว่างเวลางานจะช่วยให้หัวใจและหลอดเลือดของพนักงานกลับสู่สภาวะพัก ซึ่งภาวะนี้ถูกเรียกว่าช่วงฟื้นตัวจากการทำงาน การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีบ่อยครั้งจะช่วยให้พนักงานมีภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบด้านลบจากแรงกดดันในการทำงานด้วยค่ะ และยังมีงานวิจัยจำนวนมากที่พบว่าคนที่มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น มีแนวโน้มน้อยกว่าที่จะมองสถานการณ์ต่างๆเป็นเรื่องเครียด พูดง่ายๆคือการลงทุนด้วยการสานสัมพันธ์กับคนอื่น จะช่วยให้คุณมองเห็นได้ง่ายขึ้นว่าอุปสรรคที่เผชิญอยู่เป็นโอกาสและหนทางสู่การเติบโตค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน The Happiness Advantage สรุปกลยุทธ์เจ็ดข้อนะคะ ข้อแรก กลยุทธ์สุขไว้ก่อน ข้อที่สอง คานและจุดหมุน ข้อที่สาม ปรากฏการณ์เตตริส ข้อที่สี่ การล้มเพื่อก้าวหน้า ข้อที่ห้า วงกลมโซโร ข้อที่หก กฎยี่สิบวินาที และข้อที่เจ็ด การลงทุนทางสังคมค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย